Action
ครับบรรยากาศค่ำคืนในตัวเมืองเสียมเรียบนะครับ เราก็เดิน เลาะนะครับเขาเรียกว่าเดินเลาะจากร้านอาหาร โตเลสาบ ไปยังโรงแรมนะครับระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร
พูดเยอะๆต้อง
1 กิโล300 ชั่วโมง
1,300
1,300 เมตร
ครับ มันจะดูเยอะๆดิ
ก็ ง่ายขึ้นเหรอ <laughs> ก็เดินเพื่อให้มันอาหารมันย้อยนะครับ
ครับ
อาหารมันย้อย
โอ้โหทีมงานก็เยอะแยะเลยครับ
แล้วผู้พันเดินมาก่อนแล้วใช่ไหม จะบอกว่าไม่มีร้านขายของในเมืองอะไรเงี้ย มีร้านขายของอะไร
ครับก็คือรถก็มีให้นั่งนะครับแต่ไม่รู้จะพากันเดินทำแพะอะไรครับก็
เหมือน
พูด
สัมภาษณ์
ภาษาไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
พูด โอ้โทษนะ